สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตเคสแก้จมูกด้วยเทคนิคที่ไม่ใส่ซิลิโคนเลยนะคะ อ่า เคสนี้นะคะ ก่อนแก้จมูก อ่า เคยเสริมจมูกมาสองครั้งเนาะด้วยซิลิโคน อ่า แต่ว่ามีปัญหาเรื่องของ ซิลิโคนไหลลงมากดปลายจมูกเนี่ยทำให้เนี่ยค่ะ ดูลักษณะของปลายจมูกเนี่ยงุ้มลงมานะ แล้วก็มุม nasolabial angle ค่ะ แคบเป็นมุมแหลมชัดนะคะ ซิลิโคนเนี่ยไหลมากดเนื้อปลายจมูกจนเนื้อบางเลย เคสนี้มีรูปปลายปลายบุ๋มปะ
อ่ะมีค่ะ
เอามีค่ะ อ่า มาดูวันนี้นะคะ วันนี้ตัดไหมแล้ว เดี๋ยวหมอให้ดูทรงด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ อ่า อันนี้เคสนี้นะคะ หมอใช้เป็นเทคนิคที่ไม่ใส่ซิลิโคนเลย ก็คือใช้กระดูกอ่อนหูร่วมกับเนื้อเยื่อ เอ ดี เอ็ม ในการยกปลายจมูกขึ้นนะคะ ทำให้ปลายจมูกเนี่ยดูมี projection มาข้างหน้ามากขึ้น แล้วก็ ไม่เสี่ยงทะลุนะคะ เป็นการเติมเนื้อให้จมูกนะคะ เพราะว่าเคสนี้เนี่ยก่อนแก้เนี่ยเคยมีปัญหาในเรื่องของซิลิโคนไหลลงมากดเนื้อปลายทั้งสองรอบเลยที่ทำด้วยซิลิโคนค่ะ ไหนขอดูรูป อันนี้จะเป็นอีกมุมนึงนะคะ ก่อนแก้นะคะ ทางนั้นให้หมอนิดนึง อ่า อันนี้หลังแก้นะคะ ก็คือเหมือนกับเรายกปลายจมูกขึ้นมานะคะ นี่ขอดูรูป อ่า ตอนที่ถอดซิลิโคนออกมาหน่อย ตอนที่เราถอดซิลิโคนออกมามีไหม ไม่มีหรอ อ่ะ มุมนี้ เก้า มุมนี้ เก้าสิบอ่ะ เดี๋ยว โอ้โหฮะ อ่า แต่เราหันไปทางนู้นเลย โอเค เดี๋ยวหมอเอารูปเปรียบเทียบ นี่เลยค่ะ ให้ดูมุมที่เรายกขึ้น อ่า ตอนแรกนะคะ จะมีในเรื่องของปลายจมูกกดลง เพราะว่าซิลิโคนเนี่ยไหลลงมาที่ปลายจมูก แล้วก็ดันให้เนื้อปลายจมูกบาง แล้วก็ มุม nasolabial angle เนี่ยเป็นมุมแหลม มากนะคะ ทำให้ดูแบบหน้าค่อนข้างดุนิดนึงค่ะ อันนี้หลังจากที่เราแก้ไขด้วยเทคนิคไม่ใส่ซิลิโคนเลยค่ะ ก็คือจะเป็นการยกปลายจมูกขึ้นนะคะ จะยกปลายจมูกขึ้น ด้วยกระดูกอ่อนหูนะคะ แล้วก็ตรงสันจมูกเนี่ยเราใส่ ด้วยเสริมด้วยตัวเนื้อเยื่อเทียม เอ ดี เอ็ม นะคะ ก็จะเป็นการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อให้เนื้อจมูกของเราเนี่ยเต็มชัดเต็มมากขึ้น โดยที่ไม่กดเนื้อไม่ทะลุ แล้วก็ไม่เคลื่อนตัวผิดตำแหน่ง แล้วก็ไม่กดสันกระดูกค่ะ นี่ค่ะ โอเค วันนี้ขอดูแผลหลังหูหน่อยค่ะ วันนี้ตัดไหมแล้ว วันนี้หมอจะให้ดูแผลหลังหูนะคะว่าเป็นยังไง อ่า โอเค นะคะ ก็คือวันนี้ตัดไหมแล้วแผลก็ดีนะคะ ดูทรงหูค่ะ ทรงหูก็โอเคนะคะ โอเค อ่าหันหน้าตรงให้หมอหน่อย เป็นยังไงบ้างคะ แก้มารู้สึกดีไหม
ชอบค่ะ
ดีขึ้นเนาะ
ใช่
ก็ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องของซิลิโคนไหลกดเนื้อละ
มัน อืมไม่มี
อืม โอเค วันนี้ปกติดีทุกอย่างเลยเอ่อ
ค่ะ
การดูแลตัวเองเป็นยังไงบ้างช่วงแรกๆ
ช่วงแรกๆก็ ก็ทรมานเป็นธรรมดาหน่อย
<laughs> นิดนึง
ใช่
อ่า เจอหมอบ่อยเนาะ <laughs> ก็โอเค แต่ว่าผลก็ ก็สวย สวย สวยงาม ปลายจมูกยกขึ้น
อืม
ปลายจมูกยกขึ้นชัดเลยนะ เทียบกับก่อนแก้ เดี๋ยวหมอจะนัดอีกทีนึงก็คือหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็อีกทีก็คือสามเดือน ค่ะ โอเค วันนี้เรียบร้อยแล้วนะ หมอขอบคุณมากนะคะ ค่ะ